สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วนะจ๊ะกับปุ้ยคนโคราชบ้านเองก็อย่างที่บอกนะจ๊ะเนาะคลิปที่แล้วปุ้ยเปลี่ยนชื่อจากคนโคราชบ้านเองเป็นสาวโคราชต่างแดนเนาะจ๊ะเนาะ วันนี้จะพามาดู วันนี้เดินมารับลูกก็เลยเห็นงาม บรรยากาศสวยท้องฟ้าสีฟ้า มีหิมะตก แต่ ถึงแดดจะออกแต่หิมะก็ไม่ละลายนะจ๊ะดูอะนี่งามไหมโอ้ยงามนี่ฉันจะค่อยๆหมุนกล่องเดินนี่ งามขนาดเลยนี่ มารับลูกจ้ะลูกเลิกโรงเรียน นั่นไหมก็จะพาเดินดูละงามไหมจ้ะนี่ ลูกก็ถึงบ้านแล้ว จ้ะตอนนี้ก็เนเธอร์แลนด์ก็ยัง เขาก็เปิดก็ยังล็อกดาวน์อยู่เปิดเฉพาะโรงเรียนเพิ่งจะเปิดอาทิตย์นี้แหละจ้ะ ก็ล็อกดาวน์ร้านอื่นก็ไม่เปิดเปิดแค่ ซูเปอร์มาร์เก็ตไว้ซื้อกับเขานะจ๊ะนี่อากาศยังดีเลยนี่แดดออกแต่หิมะก็ไม่ละลายด้วย ว่าท้องฟ้าสี ฟ้าโอ้ยอย่างงาม นี่หิมะ ด้วย ไม่ละลายดูยังกับทะเลทรายเลยเนาะนี่ เห็นไหม งาม ว่าตรงนี้มันมืดเนาะ ซ่อนย้อนแสงนี่หมุนจังนี้แกก็อาจจะตาลายจังนี้เด้องามไหมเนี่ย มือต้นไม้ ไม่ได้ตายได้เจ้าต้นไม้มันไอ้ใบไม้ร่วงเฉยๆมันไม่ได้ตายแม่ท้องฟ้าสีฟ้าแล้วก็ หิมะ ขนาดแดดออกยังไม่ละลายนะนี่โอ้เกือบตำต้นไม้ นี่งามไหมจ้ะท้องฟ้าสีฟ้าอย่างงามเลยนี่เดี๋ยวจะให้ดู เป็นน้ำแข็งด้วยดูนี่ทางเดินนี่ เป็นน้ำแข็ง เป็นน้ำแข็งด้วย นี่ น้ำแข็ง น้ำแข็งด้วยนะลูกแข็งโป๊กเลยนะลูกด้วย ด้วยแข็งโป๊กโป๊กเลยดู
Kijk dit.
ด้วยนะแข็ง อู้ด้วยอย่างแข็งเลยยังก็หินเลย
Oei. Kom mama.
นี่แหละจ้ะเดี๋ยวลูกจะรีบกลับบ้านแล้วลูกเหนื่อยแล้วหิวข้าวแล้ว ให้ไม่ให้ดูจักแป๊บหนึ่ง อย่าลูกหนูอย่าวิ่งไหมลูกเดินไม่ดีไหมลูกอย่าวิ่งวิ่งแล้วมันเหนื่อย
Mag ik sleutel?
เนี่ยเดี๋ยวทำหายมามาจะพายแล้วปะเดี๋ยวมามาถ่ายแป๊บเดียวนี่เห็นไหมนี่ เดี๋ยวถ่ายแป๊บเดียว นี่งามไหมจ๊ะ อากาศดีด้วยเนี่ย แดดออก แดดก็ออกหิมะยังกับทะเลทรายเอ้ย เดี๋ยวโดนโทรศัพท์มามาทำอะไรลูก เห็นไหมอู้ท้องฟ้าสีฟ้าอย่างงาม แล้วก็ หิมะยังกับทะเลทรายยังกับแป้งเลยนี่ดูละเอียดนะนี่เดี๋ยวจะให้ดูเด้อ นี่คืออันไอ้นี่เลย ไอ้น้ำแข็งใส นี่ดูเถอะ นี่โอ้ยแล้วก็เอาน้ำแดงมาราดเนาะแล้วก็ นมราดเข้าไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยอร่อยอร่อยอร่อยเป็นน้ำแข็งใสเลยนี่ โอ้ย นี่แหละงามนะเป็นทะเลทราย นี่ นะ เออแข็งปกเลยนะลูกเนี่ย ดูว่านี่ แข็งปกเลยดูว่าเนี่ยเป็นไอ้นี่เลยแข็งดูว่า แข็งเป็นก้อนคือเกลือ ดูว่า เนี่ยเจาะลงไปดูลูก เนี่ยมันเกลือเลยเนี่ย เหมือนนาเกลือเลย เหมือนแสทรายก็คือ นาเกลือคือมากกว่า ขาวละเอียดเหมือนแป้งเลยจ้ะนี่ แต่เวลาแดดส่องมันจะเป็นเหลี่ยมๆเหลี่ยมๆคือเม็ดทรายเลยเห็นไหม เหลี่ยม
Oké, kom je?
เหลี่ยมนี่ ไป ไหน ดูว่า อาจจะตาลายชนิดเด้อ นี่งามไหม นี่อันนี้ก็อยู่ในหลุมโว้ยมันใหญ่ลูกดึงไม่ได้หรอกมันแน่นคันอีก
Ja.
อุ้ยดูดาดาดาเข้ามาดา ดาวไก
Kijk.
kom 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 kom.
Dit is die rode.
Wat is Sneeuwpop?
Ja, kijk.
เอ้ยมาไกลกันไกลไกลไปดูไปลูกไป
Is hij rennen, ja?
เออ ja. Wow, wat is dat? Sneeuwpop of poppetje?
Heel goed.
Sneeuwpop of poppetje? ฮะ Poppetje?
Oh, ja, de piep. Het water.
โอ้ระวังนะลูกโอ้ย่าว่าเถอะเอ้ยน้ำนะลูกระวังจม โอ้ย่าน้ำน้ำน้ำมันเป็นน้ำดูสิ น้ำดูโอ้ยจมแล้วลูกเดี๋ยวรองเท้าเปียก ขึ้น มาลูก
Ik wil daar.
ระวังแล้วลูก โอ้ จมแล้วทีนี้เอา <laughs> ขึ้นไปเลยขึ้นไป ขึ้นไปอย่า
Ja?
ใครไปไอ้ทำไอ้นั่นดูด้วยเอาน้ำแดงลาดดูเถอะ
Zo. Kijk.
โอ้ยงามเถอะคือแมวเลยดูเถอะ
IJs.
Is sneeuw?
Bloed.
Ja?
Ja, kijk eens, bloed.
Bloed.
Ja.
โอ้ไม่อย่าไปจับนะลูกอย่าไปจับ ลูกชายบอกว่าเลือดว่ะเหรอเฮ้ย
Bloed.
ใครจะเอาเลือดไปทำไว้ยังไง อุ้ยอย่าไปจับนะลูกนะ
Daar ook.
ฮะ
Daar is ook bloed.
นี่
Is iets.
โอ้ลูกบอกเลือดว่ะเหรอ
Bloed. Smint.
ยะ
Ja, de smint.
โอ้
Kijk.
อ๋อไอ้นั่น ไอ้มันฝรั่งไอ้หมากฝรั่งลูก หนูเดินไปนู่นเลยหนูเดินไปสุดนู่นหรอไปลงนู่นเลยเดี๋ยวมันเปียกเดินไปสุดนู่นเลยนะ เดินไปสุดนู่นแล้วก็อ้อมมานู่นยะ ยะ เนี่ยเห็นไหมเขาทำไอ้นั่น
Bloed, waarom is dat bloed?
มันไม่ใช่บลูดดอกลูกมันไอ้นั่นหมากฝรั่ง ทำเป็นแมวน่ารักคือเถอะดิ เออ น่ะ เห็นไหมแผ่นยังสูงเลยโอ้ ดูสิ
Je moet hierin komen, ja?
สูง เน่ไปอีกไปอีกนู่นไปสุดนู่นเลย
Hier.
เน่มันยังน้ำอยู่นี่สุกแล้วป่ะ
Ja, het is zo wel.
เน่เน่ไปนู่นไปนู่นไปสุดเลยนู่น ลูกลงมาไม่ได้มันเป็นแม่น้ำตรงเป็นแม่คลองแม่หน่อยตรงนี้ดูสินู่นหน่อยลูกเดี๋ยวไปมันเปียกหมดเลยนู่น นู่นไปนู่นไปนู่นมานี่ก็ได้มานี่ หรือไปนู่นก็ได้นู่นไปเลย ไป
Wat was die rode dan?
Die หมากฝรั่งลูกไอ้ peppermint of zo from the blueberry dat is geen bloed ลูก หมากฝรั่งลูกเฮ้ยมาตกใจนึกว่าเลือดใครจะเอาเลือดมาใส่ นี่เหรอจ้ะงามไหมเนี่ย จ้ะ
Wat is dat dan?
ฮะ
Wat is dat dan?
Ah, gewoon voor spelen จ้ะ นี่ งามเนาะนี่ดูให้ดูทั่วๆงามไหมจ้ะนี่ทาง ไปรับลูกไปโรงเรียนนี่งามเนาะ
Het is die rood.
ไอ้ ท้องฟ้าสีฟ้า
Had hij bloedneus of zo?
Nee, is a peppermint toch? Peppermint bambus of zo.
Is dat rood?
Ja, het is rood, het is geen bloed toch? Nee.
Nou, als ik het aanraak.
Ja?
Ik heb het aangeraakt.
Ja?
Ja.
โอ้ ลูกชาย บอกว่าเลือดมาแล้ว
Het ruikt wel als bloed.
เออโอเค น่ะงามไหมจ้ะเนาะเออสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เนาะจ้ะเนาะเออเจอกันคลิปต่อไปนะจ้ะเนาะยังไงก็ฝากกดไปเลยติดตามกดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยเด้อเจ้อเด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้จ้ะเจอกันคลิปต่อไปเนาะจ้ะก็ขอสาวโคราชต่างแดนนะจ้ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะบ๊ายบายค่ะ